สวัสดีครับสำหรับการบันทึกหน้าจอด้วยระบบปฏิบัติการ Windows โดยเฉพาะบน Windows สิบ แล้วก็ Windows สิบเอ็ด เราสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรเพิ่มเติม เครื่องมือแล้วก็วิธีการจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เมื่อเรามีหน้าจอที่จะบันทึกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้กดแป้น Windows ค้างไว้ตามด้วยแป้น G ครับ แถบหน้าต่าง Xbox Game Bar ก็จะปรากฏขึ้นมาหลังจากนั้นเพื่อที่จะบันทึกหน้าจอให้คลิกไปที่ปุ่ม capture ครับ ตามด้วยปุ่ม audio ที่หน้าต่าง audio ตรวจสอบอุปกรณ์ในการบันทึกเสียง โดยเฉพาะไมโครโฟน ว่าสามารถใช้งานได้ตามปกติ หลังจากนั้นสามารถคลิกไปที่ปุ่ม Start Record ที่อยู่บนหน้าต่าง capture ได้เลยครับ ก็จะปรากฏหน้าต่าง Capture Status ปรากฏขึ้นมาเพื่อแสดงให้เห็นความคืบหน้าในการบันทึกหน้าจอนะครับหลังจากที่บันทึกหน้าจอจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะกดปุ่ม Stop recording ตรงนี้ได้เลยครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถไปคลิกที่ปุ่ม See My Capture ในหน้าต่าง Capture เพื่อเปิดดูไฟล์ที่บันทึกหน้าจอเมื่อสักครู่ ก็จะปรากฏหน้าต่างรีวิววีดีโอหน้าจอที่ได้บันทึกเมื่อสักครู่ขึ้นมา ถ้าต้องการที่จะไปดูไฟล์ที่เก็บเอาไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ ก็สามารถคลิกไปที่ปุ่ม Open in File Explorer ตรงนี้ได้เลยนะครับกด Continue นะครับ ก็จะปรากฏ Explorer ของไฟล์ขึ้นมาแบบนี้ โอเคครับ ยังไงก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้งาน แล้วก็ต่อยอดกันดูนะครับ และหวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ไว้ยังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สำหรับในครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ